ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้ search คำว่า u โฟร์ panel ได้เลยนะครับอพอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับ หน้า Google นะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ อพอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกเลยนะครับ อ่ะพอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่แบบนี้เลยนะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมก็มีชื่อผู้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอข้ามไปเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u โฟร์ panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จะมีชื่ออาจจะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ อ่ะสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูอ่ะคลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้เลยนะครับ TikTok นะครับ รวมบริการแนะนำนะครับนี่นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ก็จะมี บริการรวมนะครับ อันนี้คือบริการแนะนำที่ยอดขึ้น ไวนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเลือกใช้เป็น อ่ะตัวนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ ห้าสามศูนย์ห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อกันด้วยนะครับ ถ้าของใครขึ้นด้านขวาตรงนี้นะครับ อ่านในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอนะครับ ที่ต้องการจะเพิ่มคนแชร์นะครับอ่ะผมก็เลือกไว้แล้วนะครับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ อ่ะก็คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้ยอดคนแชร์ก็มีอยู่ศูนย์คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำนะครับสิบคนแชร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก หนึ่งร้อยคนแชร์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ อ่ะก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะรหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ อ่ะเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ นะครับคัดลอกเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ อ่ะก็เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะครับ หน้านี้นะครับ พอเข้ามานะครับ ก็ จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงกำลังดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทางเว็บไซต์นะครับ ว่า ใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีสี่ช่องทางให้เลือกใช้แบบนี้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับอ่างเปา Wallet นะครับนี่นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้กันได้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกดูเลือกใช้ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เอามาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์เริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับ นี่นะครับ ผมกด refresh นะครับ อ่ะตอนนี้ยอดคนแชร์ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ก็รออีกสักแป๊บนะครับ ก็ยอดคนแชร์จะขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดคนแชร์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดคนแชร์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะปั๊มคนแชร์ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ และมีแถมให้ด้วย สิบ คนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ